พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อกล้วยค่ะ
กล้วยกล้วยอะไรกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม
ก็เฉย
เอาเหรอ ไม่ใช่กล้วยหอมกล้วยอะไรหรอ พี่ค้างอ่ะพี่ร้องอย่างนี้ดิ
ๆทำไมอ่ะ
ก็มันค้างไงผมอยากรู้พี่ค้างหรือว่าพี่อยู่นิ่ง
นิ่งๆ
ๆผมเน็ตพี่ไม่ดีผมเติมให้ปะ
ก็ใช้ไวไฟที่บ้านน่ะ
เอาเหรอผมเปลี่ยนไวไฟให้ใหม่ปะ
เออมาดิ
เออ เอาเท่าไหร่เอาจิกเทคเลยเปล่าเดี๋ยวผมติดให้ปะ แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
ผมจะติดให้ฟรีนะ
ติดให้คนอื่นเถอะ
ไม่เอาผมจะติดให้พี่ผมจะเปย์พี่ไง
รวยอ่ะรวยอ่ะ รวยเกินไปอ่ะ
เอาเลยเกิน เออพอดีครับผมตังเหลือไงอืม
เหลือๆไง
ใช่ครับผมตังเหลือพี่ไม่ชอบเหรอไม่ชอบตังแต่ชอบผมอย่างเงี้ยไม่ชอบตังแต่ชอบผมอย่างเงี้ย
ไม่ชอบอะไรเลย
เอาเอาเอา ไม่ชอบผมเลยเหรอ
อืม
แน่ใจนะ
อืม
อื้อ ทำไมอื้ออย่างเงี้ย พี่พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุเท่าไหร่
พี่อ่ะ
แกอายุเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
ก็เท่ากันดิ
อ้าวเหรอ โอ้อย่างอย่างนี้ไม่เรียกพี่แล้ว
เรียกเพื่อนเลยตบหัวเล่น
เอ้ยเรียกที่รัก เอาไม่ได้เหรอ
เล่นเยอะเนี่ยเราเนี่ย
เอาเหรอ เอาไม่เรียกที่รักก็ได้เรียกไอ้นี้ก็ได้เรียกเมียเลยแล้วกันเรียกเมียเลยแล้วกันเรียกเมียเลยแล้วกัน
เกินไป
เอาไว้ได้อีกเหรอ นิ่งคุยคนเดียว
ไม่ได้คุยคนเดียวก็เรียนไปด้วยเนี่ยจดไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยเนี่ย
หงุดหงิดหงุดเดี๋ยวผมก็ต่อยพี่ครับ
แล้วไม่ปัดไปคุยกับคนอื่นไง
เอ้าก็จะคุยกับพี่อะทำไมอะครับ
งั้นก็รอไปก่อนนะ
รอทั้งชีวิตก็ได้รอทั้งชีวิตก็ได้ พี่ พี่
ฮะ
โควิดจะน่ากลัวมากักตัวที่ห้องผมก็ได้นะ
ห้องแกน่ากลัวกว่าโควิดอีก
ห้องผมไม่น่ากลัวห้องผมมีแมวด้วย
กลัว
กลัว เย็ดโดน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ย
อยู่ไหนนะอยู่แถวไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาหาผมละสิ
ไม่ใช่ถามว่าคนแถวไหนเป็นคนแถวไหน
อ๋ออ๋อนึกว่านึกว่าจะมาหาผมนี่เตรียมอันเนี้ยเตรียมกด location ไปแล้วนะ อยู่กำแพงครับ
กำแพงเพชรเหรอ
ครับผมแน่แน่สนใจสนใจจะมาหาสนใจจะมาหาสิ
โอ้
ไม่สนใจมั้งเหรอ ทำไมอะ
A few moments later.
<laughs> จะคุยหรือจะเขียนจะคุยหรือจะเขียนทีเนี้ย
เราทำพร้อมกันสามอย่าง
อีชอบทำอะไรพร้อมกันนะเราอะไม่ทำทีละอย่างอย่างไปอะครับ อีชอบควบสามอย่างเลยเชียว
ไม่เล่นเกมเหรอ ไปเล่นเกมไป
เอาเย็ดโดไล่อีกเดี๋ยวก็ซัดให้ล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมต่อยแล้วพี่บอกเลย ผมต่อยต่อยแล้วไม่ต่อยไม่เหมือนชาวบ้านด้วยเด็ก
ทำไม
ผมต่อยแล้วลากขึ้นเตียงเลยมาลากเข้าห้องเลยประมาณนั้น อุ้ยเท่ เว้ยตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคย โดนผู้หญิงว่าไอ้หื่น นะครับเนี่ยพี่เป็นไอเนี้ยเป็นไอเนี้ยเป็นไอเนี้ยอย่างเดียวอะ พี่เป็นเคอ
คือ คือคือ
เป็นเคอ
ใช่
เป็นพนักเออ
ใช่ใช่ รู้ว่าคืออะไรอะ
คือคืออะไร
คือที่รักทนคนที่รักเธอครับ
เรื่องนี้แห้งกะดีอยู่อ่ะอย่าบอกแบบนี้เด้อว่าใจแตก ใจแดงกูไปขายของนี่หนิมาเรียนเหรอ
เฮ้ยไม่เรียนแล้วก็มาเลยครับน้องๆมัดรวมกันมาเลยครับทีเดียว
ไล่ไล่ไล่
ลายแน่นอนอ่ะลายแน่นอนอ่ะ
หยอกหยอกพี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่น
อายุก็ผ่าน
อยู่อยู่คนเดียวครับผมห้องว่าง
คือน่ะ
นี่
มากอีก
นี่นี่อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
อยู่ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษอีสานครับครับ
แล้วอยู่จังหวัดค่ะ
อยู่กำแพงครับผม
อ๋อ
เธอเธอเธอ
ว่า
เจอไวรัสอะคงเป็นไข้เจอคนที่ใช่อะคงเป็นเธออะเราว่าตอนเนี้ย
เย่มุก มุกค่ะ
เฮ้ยมุกมุกมุก ไม่ได้เหรอ ได้ปะเอาเหี้ย